สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้ก็มีดอกไม้สวยๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหลังฝนเพิ่งจะตกใหม่ๆ นุชไปเจอดอกไม้อยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า คือดอกไม้อะไร เอาจริงๆนุชก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่พักที่นุชอยู่เท่าไหร่นะคะ หมายถึงว่าเดินเลยไปนิดนึง ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็คงจะถึงแล้ว เดินไปไม่ไกลหรอกค่ะ เดินเลยซุ้มนี้ไป ก็คงจะได้เห็นกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนุชจะพาเดินผ่านดอกไม้สีชมพูสวยๆนี้ด้วยนะคะ เราจะดูดอกไหนก่อนดี ดูดอกที่นุชอยากให้ดูก่อนดีกว่าเนอะถ้าดอกที่นุชอยากให้ดูก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้กับบ้านนุชนี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้โห สีแดง กอใหญ่สวยมากๆเลย เริ่มจากตรงไหนดี ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ อือหือ สีแดงเข้มๆ สวยมากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวนุชจะค่อยๆพาเดินดูช้าๆนะคะ ส่วนว่าจะชื่อดอกอะไรนี่เดี๋ยวนุชจะเขียนไว้ให้ด้านบนคลิปนี้นะคะ โอ้โห กอใหญ่มากๆเลย ดูดอกใกล้ๆ นี่นะคะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนใบ ใบดูใบไหนดี ใบนี้ดีกว่า ใบก็จะเป็นเล็กๆ เรียวๆ รีๆ เดี๋ยวนุชพาเดินไปให้สุดด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้แดดไม่ร้อนเพราะเนื่องจากว่า ฝนเพิ่งจะตกใหม่ๆ แล้วก็ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้าองศานะคะวันนี้ ถ้าดูจาก สภาพของดอกไม้นี่นุชมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะบานหลายวันแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่านุชเพิ่งจะเห็น ปกติเวลาเดินกลับบ้านนุชก็ เดินตรงไปทางนู้นเลยนะคะ ไม่ได้มองมา ทางด้านฝั่งซ้ายนี่ ด้านในนู้นก็มีนะคะ เยอะด้วย แต่ว่าไกลเกินไป ถ่ายสวยๆไม่ได้ ถ้าใกล้ๆแบบนี้ จะค่อนข้างที่จะชัดหน่อย เดี๋ยวนุชจะให้ดูว่าทำไมนุชถึงคิดว่าเขาบานมาหลายวันแล้ว นี่นะคะเห็นไหม ดอกเขาเริ่มจะ บางส่วน เริ่มจะ โรยๆไปบ้างแล้ว ถ้าดอกแบบนี้ก็คือ ยังสดใหม่อยู่นะคะ ยังมีตุมๆที่ ยังไม่บานก็เยอะนะคะเนี่ย ดูสิ นี่ นี่ไหม ดอกตุมๆของเขา หน้าตาคล้ายๆกับ ระฆังเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวย นี้ โห ตุมๆเยอะอยู่เลยค่ะ โห ยิ่งช่อนี้ ดอกตุมเพียบเลย นี่นะคะ ดูอย่างนี้สวยดีนะ ฝั่งนี้ดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวนุชจะพา เดินย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ข้างล่างก็มีนะคะนี่ดู ด้านบนอาจจะมีกิ่งเยอะไปหน่อย ดูด้านล่างดีกว่า สีคล้ายๆกับ ดอกชบา ที่บ้านเรานะคะ ไม่ใช่สิ เอ๊ะหรือว่าจะใช่ ดอกชบาก็มีสีนี้ใช่ไหมคะ แต่ที่นุชอยากจะพูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือนุชหมายถึงดอกเฟื่องฟ้าค่ะ จะมีสีแบบนี้เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนที่ หน้าบ้านของแม่นุชก็มี ดอกเฟื่องฟ้า สี บานเย็นแบบนี้จะเรียกว่า บานเย็นหรือว่า สีแดงเข้มดีคะเนี่ย อุ้ยตายแล้ว แมลงภู่นะคะ เกือบจะชนหน้าเลย ช่อนี้เยอะที่สุดนะคะ จากที่เดินดูเมื่อสักครู่นี้โอ้ดู กิ่งนี้ด้วยดีกว่า นี่ดอกยัง สดสวยอยู่นะคะเนี่ย อุ้ยหูมาอีกแล้ว ตกใจเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นผึ้งนะคะ ทั้งผึ้งทั้งแมลงภู่ ตอมกันนุงนางไปหมด กอนี้ใหญ่ที่สุด นุชชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่า ดอกเขายังสวยอยู่นะคะ ดอกเขายังไม่โรยเหมือน ตรงด้านหน้าที่ เราเดินกันไปเมื่อสักครู่นี้ อืม สวยจริงๆเลย ด้านล่างก็มีนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ เดี๋ยวนุชถอยมาให้ดูไกลๆ สูงด้วยนะคะ โอ้นี่ไงนุชจะให้ดู ด้านล่างที่ ดอกเขา ร่วงลงมาแล้ว เห็นไหมคะนี่ อันนี้เอาไป โรยงานแต่งงานได้นะคะ ใครอยากจะจัดงานแต่งงานสวยๆโรแมนติกก็ เอาดอกไม้สีนี้ไปโรยใช้แทน กลีบกุหลาบได้เหมือนกันนะคะนี่ โอ้ยเห็นตัวการแล้วอยู่นี่เห็นไหมเมื่อกี้ ที่ บินชนนุช มา ตอมน้ำหวานสบายใจเฉิบเลยนะคะ นี่เราตามล่ามั่งนั่นโอ้โหเห็นไหม เห็นตูดเลย ตูดโด่งเลยค่ะนี่ ไปไหนไปไหน เราตามติดสถานการณ์ ออกมาไหม อ่าไม่ออกมา ไม่ออกมานะคะออกออกมาแล้ว เราจะพาเดินไปดูอีกที่หนึ่งนะคะก่อนที่จะจบคลิป ให้ดูตุมๆนี้ก่อน โอ้ย เจออีกตัวหนึ่งนี่อยู่ข้างบนอ้าว หายไปแล้ว ค่ะนุชว่าเดี๋ยว ย้ายไปดู อีกดอกหนึ่งกันบ้างนะคะ โน่นค่ะ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูเห็นไหม สีชมพู เหมือนกับที่บ้านซัมเมอร์นุชมีเลย ดอกชนิดนี้นุชเคยบอกชื่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนุชจะขึ้นชื่อให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ขนาดนุชเองก็ยังจำชื่อไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า ดอกไม้ปีที่แล้วเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้โห โอ้ยขึ้นไปบนนู้นเลย เห็นไหมคะ สูงไปนู่นเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ แต่รู้สึกว่าของเพื่อนบ้านที่นี่จะ กอใหญ่กว่าของที่บ้านซัมเมอร์นุชเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ช่อนี้ มาลังมาเลืองมาก ด้านล่างก็มีนะคะ นุชว่าถอยมาให้ดู ทั้งหมดทีเดียวก่อนเลยดีกว่า จะได้เห็นว่า ใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี่เรียกว่าถอยจน ติดคานเหล็กด้านหลังแล้ว ก็ยังเก็บภาพไม่ได้ทั้งต้นนะคะ ทีนี้ก็ขออนุญาต เดินเข้ามาดูใกล้ๆบ้าง เวลาเข้ามา close ใกล้ๆแบบนี้ ดอกไม้จะสวยมากๆเลย เนื่องจากว่า เราจะเห็นดอกของเขาชัดนะคะ ก็ไปข้างหน้านี้ โอ้โห สวยจริงๆ จะเป็นแบบว่า สีชมพูหวานๆนะคะ เดินไปให้สุดเลยนะ อ้อ มีตุมๆที่ยังไม่บานด้วย อันนี้นะคะให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ ตอนตูมเป็นแบบนี้ พอบานเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เดินเลยกันต่อค่ะ อืม อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นระฆังเล็กๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเทียบกับดอกสีแดงเมื่อสักครู่นี้ ดอกสีแดงจะเป็นแบบว่าระฆังใหญ่หน่อย โอ้โห นี่ อ้อมมาถึงด้านหลังนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ข้างกำแพงนี่ก็มี ดู โอ้แย่งกันสวยเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุชจะให้ดู ความสวยอีกอย่างหนึ่งของดอกไม้ชนิดนี้ ดูดอกบนต้นเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นุชจะให้ดู ดอกที่ ร่วงๆอยู่ด้านล่างบ้าง เห็นไหมคะนี่ โอ้สวยเลย อันนี้ก็ เอาไปใช้งานแต่งงานได้นะคะ เหมือนดอกไม้สีแดงเมื่อสักครู่นี้ เยอะเลย ร่วงตลอดแนวนี้ โอ้แล้วก็มีด้านในด้วยนะคะ ร่วงร่วงอยู่ด้านในด้วย นู่น เสร็จแล้วก็ มีแถมอีกดอกหนึ่ง อีกชนิดหนึ่ง ก็คือสีเหลือง สีเหลืองขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สีเหลืองนี่ก็เป็นสีที่ พี่สาวนุช ก็ เคยบอกว่าสวยนะคะ เดี๋ยวนุชจะลองดมดูนะคะว่าหอมไหม เพราะว่าพี่สาวนุชเคยถามว่าหอมไหมแต่นุชไม่เคยดมแต่ดอกสีชมพูที่นุชถ่ายเมื่อสักครู่นี้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่สีเหลืองนี่นุชไม่แน่ใจ เดี๋ยว นุชขออนุญาต ดมแป๊บนึง ไม่มีกลิ่นนะคะ ลองดมแล้วค่ะ ดมดอกที่อยู่ใกล้ๆที่สุด โอเคนะคะ บริเวณนี้ก็ มีแค่ดอกไม้สามชนิดนี้ที่นุชจะให้ดู แต่ว่าดอกสีเหลืองๆของเขาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเจอดอกไม้สวยๆ นุชจะพามาดูอีกนะคะ เดี๋ยวขอจบด้วยดอกสีชมพูก็แล้วกันนะ เจอกับนุชคลิปหน้านะคะ บายบาย เอโด
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you, you. Yeah. R three unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy. Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel.